ปล่อยกุ้งลงสระ ปล่อยกุ้งรอบที่สอง ปล่อยกุ้ง ลงในบ่อธรรมชาติ ให้มันแพร่ ซุ่มปลาซิวนี่ก็ ก็สิ ตัวยังก็สิยังอยู่ดอก มันกำลังปรับกับน้ำอยู่ปีนท้องอยู่นี่ กุ้งฝอยกุ้งธรรมชาติ ได้ รับการอนุเคราะห์จากพ่อใหญ่ศึก คุณพ่อใหญ่ศึกจันล่า <laughs> เอามาปล่อยรอบที่สองแล้ว โอ้แต่ละเสาเนาะพี่น้อง บรรยากาศวันนี้ก็เป็นฟ้าครึมๆดีพอดีฝนก็ที่ตกคือเมื่อวานนั่นแหละ เมื่อวานช่วงบ่ายๆนำลงมาโอ้ มันตก โดนแม่น้ำมากพุ่นละ น้ำในบ่อได้สาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเอาอาหารมาให้ปลา มันก็เริ่มหูจักเสียมล่างๆมากินแล้วล่ะ มันอาหารธรรมชาติบ่อึดดอกอยู่ในน้ำที่ก็ได้ ปลาดุกแล้วก็ปลาตะเพียน นี่ก็มาให้อาหารปลาเอากุ้งมาปล่อยพร้อม สองเดือนเท่านั้นโอเค มองยืนอยู่นี่ก็สิเฮ็ดปลาในกระสังดอกนี่เพราะว่ามัน มันสองผักสองระบบสอง สองระดับ <laughs> เออย่างขึ้นบ้านย่างขึ้นผู้ อ่าโอเค <laughs> ต้นไม้ต้นอะไรก็กำลังงามพี่น้อง ถือฝนเนาะ มันจะเอาปุ๋ยมาใส่ต้นตัวบัดนี้ ค่อยเป็นค่อยไป เอาสำหรับบรรยากาศเช้ามื้อนี้ นะครับ ทางด้านกระท่อมบ้านสวนก็ ประตูหน้าต่างก็สิประกอบแล้วมื้อนี้ละสมบูรณ์แบบ แล้วก็สิลงไปทำงานทั้งบ้านไรนาเราต่อ ไปไปมาๆละช่วงนี้ สำบายดีสำหรับ เอ่อ เช้ามื้อนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อที่ติดตาม ติดตามทางช่อง YouTube ผม ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือน ฝากกดติดตาม <coughs> เพื่อที่ว่าพลาดข่าวสารต่างๆที่ผมลงสู่มือสู่มือเกี่ยวกับด้านการเกษตร สำบายดีเสาร์วันอาทิตย์ มื้อนี้ครับผม